ครับ สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายครับ ท่านทั้งหลายครับ มื้อนี้ตัวกับผมทนงชัยนะครับ เดินทางมาฮอดวัดบ้านเม็กใหญ่นะครับ เป็นพื้นที่อยู่ตีนโคกเนาะ บ้านเม็กใหญ่ตั้งอยู่ตำบล เทศบาลตำบลโคกสูงนั่นแหละครับ แต่ว่าบัดนี้ป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นของบ้านนาล้อม วัดบ้านเม็กใหญ่นี่ตั้งอยู่ของบ้านนาล้อมเด้อครับพี่น้อง บ้านนาล้อมแล้วก็บ้านเม็กใหญ่ร่วมกันเป็นบ้านเดียวกันนะครับ เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ มีต้นไม้ต้นยาง ต้นดู่นานาพันธุ์นะครับ แล้วก็มีฮอดต้นพะยูงนะครับ พี่น้องเบิ่งเนาะ พะยูงก็มีนะครับ แล้วก็มีหนองน้ำสระน้ำบักใหญ่ เพิ่นมีต้นขาม ต้นยาง ต้นเลา ต้นจามจุรี แล้วก็ต้นมะม่วง ลำไยนะครับ อุดมสมบูรณ์มากพี่น้อง เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีไม้พะยูงอยู่หลายต้นคือกัน ที่ว่าไม้พะยูงก็มีนะครับ นี่คือพะยูงครับ เป็นพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ มาฟังเสียงจักจั่นแล้วก็เรไรฮ้องพี่น้อง เสียงจักจั่นที่ฮ้องระงมซมแซวม่วนม่วนพี่น้อง พี่น้องเคยได้ยินบ่ มันเป็นบรรยากาศที่หาฟังยากคือกันเนาะครับ จักจั่นนี่เป็นสัตว์ที่ร้องเพลงม่วนเนาะครับ ถึงฤดูเดือน 4 เนาะครับ สิครวญเพลงอยู่นำต้นไม้ แต่ว่าอยู่เทิงภูเทิงเขา ส่วนมากก็สิเหลือน้อย ตามผมสังเกต ผมขึ้นไปขายเลขทางต่อกาฬสินธุ์ เหลือน้อย เพราะว่าคนเอาไฟไปไต้กินเพิ่น บัดก็สิลงมาเหลือแต่อยู่นำวัดวาอารามนะครับ ออกจากบ้านเม็กใหญ่นี่เดินทางข้ามโคกหน่วยนี่ เขาเอิ้น 2118 ไร่นี่ ข้ามใส่บ้านหนองแวงแก้มหอม หรือว่าเทศบาลหนองแวงแก้มหอม ตำบล หรือว่าอำเภอไชยวานนี่พี่น้องนะครับ มันก็เป็นป่าเนาะครับ มันก็เลยหาดกันแนวต่อไป พี่น้อง คันนำภูแท้ๆนี่บ่ค่อยยังพี่น้อง เขาเอาไฟไปไต้ไปขาย น่าสมเพชเนาะครับ เหลือแต่ในพื้นที่ป่าชุมชนแหน่ วัดแหน่นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศเก่าๆของจักจั่นและเรไรนะครับ เสียงเรไร แต่ตัวผมแท้ๆก็มักเด้เสียงจักจั่นนี่ มันเป็นเสียงที่ว่าอดีตตั้งแต่น้อยเล่นนำโคกนำป่าเนาะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หรือว่าขึ้นโคกขึ้นป่านะครับ หายิงกะปอมไปหมกนะครับเนาะ มันเลยเป็นบรรยากาศที่ดีครับ มื้อนี้ผมเลยมาฮอดวัดบ้านเม็กใหญ่ครับ มาได้ยินเสียงจักจั่นและเรไรฮ้อง ผมก็เลยทำคลิป ถ่ายคลิปไว้ให้พ่อให้แม่เบิ่งนะครับ เสียงฮ้องของลาวม่วนเด้นะครับ นะครับ นะครับ เสียงเลาฮ้องม่วนเด้ พู้น เพิ่นสิบิน มีฮอดกระรอกพู้นเด้นะครับ พู้น ปลาใหญ่กระโดดในน้ำพู้น กระรอกเพิ่นก็ไต่เทิงยอดยางเนาะ แล้วก็ยอดขาม จามจุรี แล้วก็ต้นพะยูงเนาะครับ พะยูง พะยูงต้นบักใหญ่อยู่หั่น พะยูง พู้นพะยูงต้นหนึ่งอยู่ทางหลังพู้นนะครับ พี่น้องเคยเห็นบ่พะยูง แล้วก็สะแบง แล้วก็อีเม้งนะครับ ต้นอีลุ่ม แล้วต้นอีถึกนะครับ อีถึก อีถึก แล้วก็สะแบง พะยูงนะครับ อยู่หลังศาลาใหญ่อยู่นะครับ พี่น้องเบิ่งดู มีต้นไม้นานาพันธุ์ แล้วก็มีฮอดต้นเลา พี่น้องเคยเห็นพะยูงบ่ พะยูงงามอยู่เลย ไม้พะยูง ไม้ราคาแพง เขายืนอยู่พุ้น เดี๋ยวผมสิไปถ่ายพะยูงให้เบิ่งเนาะครับ พะยูง สิว่าหาว่าผมบ่ฮู้จักไม้ ผมฮู้เด้ครับ ผมสิไปถ่ายพะยูงให้เบิ่ง พะยูง นี่ครับ พะยูงครับ พ่อแม่ครับ นี่คือพะยูงครับ นี่ครับ พะยูงนะครับ นี่ เห็นบ่นี่ขึ้นไปนี่ พะยูงนะครับ ต้นนี้พะยูงครับพี่น้อง พุ้นต้นที่สองที่อยู่พุ้น อยู่หลังกุฏิพุ้น อันก็พะยูงคือกัน อยู่แปสะแบงใหญ่นะครับ ต้นยางนะครับ นี่ต้นยาง แล้วก็ต้นสะแบง นี่ครับ เห็นบ่ นั่น เห็นบ่ครับ พะยูงต้นหนึ่ง นี่พะยูง เลี้ยวไปนี่คือพะยูง แปสะแบง พะยูงแท้ๆ เลยนะครับพี่น้อง พะยูงจั่งค่อยมาเป็นไม้ดู่ไม้ประดู่ครับ อันนี้เพิ่นอยากเซาฮ้อง พอดีฟ้าครึ้มมาเพิ่นก็อยากเซาฮ้อง คันแดดออกมาเพิ่นสิฮ้องครวญเพลงดีเนาะ จักจั่นเนาะครับ นี่ฟ้าก็อยากมืดขึ้นมา เพิ่นก็เลยเซาครวญเพลงนะครับ ครับ บัดรุ่นคันสิว่าครวญเพลงก็สิไปหาถ่ายหม่องเพิ่นครวญเพลง ร้องเพลงม่วนๆ ให้ฟังดอกครับ จักจั่นเรไรครับ คลิปนี้ก็ถือว่าขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ